อันเนี้ยเป็นเกศบัวตูมกับฐานแซม ฐานแซมเนี่ย เขามาจากเกศบัวตูมนะครับเป็นลักษณะของการกดไม่เต็มพิมพ์ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นสังคติ เขาติดออกมานิดหนึ่ง นะครับ เนี่ยทรงฐานแซมเนี่ย เกศเขาติดมานิดหนึ่ง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฐานแซมก็คือเกศบัวตูมนั่นเอง โอเคนะครับ เพียงแต่ว่า เขากดลึกบ้างตื้นบ้างลึกบ้างตื้นบ้าง มันก็จะทำให้ติดบ้างไม่ติดบ้าง ทรงก็เลยเพี้ยนไปกลายเป็นฐานแซม สังเกตไหมครับว่า